ห้าสิบบาทเด้อเนี่ย
ห้าสิบบาท
กว่าสิได้กิน นี่คือห้าสิบบาทนะคะ กับพ่อซื้ออยู่ดอก เขาเจ้ากลซัวสิได้กลบ่เป็นก็ต้องซื้อกินนำเพิ่น
คนบ่เป็น
อันนี้คือมันนกนะคะ มันมีชื่ออื่นอยู่บ่แม่นอกจากว่ามันนก
มันนกคือมันนก
บาดนี้ทางอื่นเขาเจ้าคือเอิ้นมันแซงเป็นมันนก
มันแซงก็มีต่างหาก
มันแซงก็มีต่างหาก มันแซงกินยามยามหนาวแม่นบ่
งานนี้คือการเราเดี๋ยวมันก็ไปเก็บ คน ขุด เราขอไผ่ปลาไผ่ผมยังมี
ปลาไผ่ใส่
ห้องเซ่เลยเว้ย
มันน่ะมันคันคอ
ล้างให้เกลี้ยงเด้อค่ะ เขาเจ้าคือกลออกมาเป็นจั่งซี้ได้วะ เรากลมันก็คือหักหักหักอย่างเดียว นี่ห้าสิบบาทเด้นี่ พอกินอยู่บ่ลุง
ไหนมา
อืม
ของไผล่ะ มาขายให้
ของยายใจ
เออก็สิหลายอยู่ดอกมันหัง
คือบ่ห้าสิบบาท
มันหัง
โอ้ เมืองเด้อจ้ากำลังควรหวนหวน ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เราจะนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ
นี่ละม้วนนี่เราขูดใส่โลด
เป็นบ่ ฮะ กะสิขูดใส่นั่นล่ะ
ดูแล้วเอามาโอ้ใส่น้ำ
โอ้ พอดีเลยแม่
แล้วพอดีแม่ว่า
แบบพอดีเลย แบบพอดีเลยเด้อ น้ำก็หวานปานหยังบ่หวานขึ้นบ่
ตัวมันสูง
บ่หวานได้เท่าใด
เขาว่ากินอย่างแล้วบ่ยอมก่อน
เขาบ่บอก
เขาว่า ร้อยโอ้ย เก้าสิบอย่างเก้าสิบหก
อันนั้นความดัน ผู้ท้องบ่ซื้อให้กิน บวชแล้วสิได้โทรเอิ้นเพิ่น บ่มีผู้ท้อง โอ้ เสร็จแล้วควรห่วยห่วย รอท่าให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวเราสิมาปอกเปลือกมันออก เอาหางซ้อนขูดแม่นบ่
เออขูดเบาๆ
ขูดเบาๆ
มันสิเลิกหมด
ค่อยขูดเด้อพี่น้อง ค่อยๆบ่เป็นดอก เอามีดขูดได้อยู่บ่
ได้คือเก่านั่น
อ่าพยาปินคือว่าให้เอาซ้อนขูด ข้อยก็บ่ชำนาญปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้อยเคยแต่กิน ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
อาศัยกินน้ำแม่
เออ อาศัยกินนำแม่นำพ่อ นำตานำยาย นำน้านำป้านำอา นำลุง เที่ยนี้ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นกิน ก็สิติดๆขัดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่กี้อาศัยกินแต่นำผู้อื่น เดี๋ยวนี้ก็อาศัยกินคือเก่านั่นล่ะ อันนี้ป้าเป็นคนซื้อเด้อนี่บ่แม่นข้อยเป็นคนซื้อข้อยเป็นคนเฮ็ดซื่อๆ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าท่าแต่กิน ลางหม้องเขาเจ้าก็ปาดเป็นแบบ
ปาดเสียงเสียง
ยาวยาวเฉียงเฉียงจั่งซี้ มันเฉียงบ่ได้มันอันน้อย
น้องก็บ่เสียงหรอกเว้ย
นี่เฉียงแบบนี้บ่
เออ
นี่โน้มันใหญ่โพด อันใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่อันน้อยก็น้อยน้อย นี่ล่ะค่ะเขาก็สิปาดจั่งซี้ ข้อยก็สิไปเฮ็ดให้มันแล้วให้มันหมดก่อนเนาะ
ใส่ใส่อันนี้อยู่บ่นี่ ใส่คุณครูอยู่บ่
ว้าแน่ถ้าอันนี้พ่อแล้ว
ข้าวอ่อน
เอาอีกอยู่บ่สองหน่วย
โอ้ยบักพร้าวอ่อนนี่หยังก็ซ้ำมาขูดได้แต่คือว่าเอาแนวขูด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 อันนั้นลูก
ว่ามีใส่โลดเอามาใส่โลดหลายๆโลดลูก
นี่ล่ะมันจังเต็มปากเต็มคำ
ตอน ถ้ามันมีก็มาใส่อีกโลดมันจังหลายๆข้าวอ่อน
อิหยัง ไปพาเลย นั่นกองอยู่นั่นตอยแล้วเมื่อวานแบบนี้ไงมันสูงหลายหลาย
รัดโลกสิล่ะ
สิ่งแวดล้อมสิ่งรบเร้ารอบข้างหลายเด้อพี่น้องเทิงเสียงไก่เทิงเสียงคนเด้อมื้อนี้เรือนข้อยเอาบุญ ข้อยก็เลยสิเฮ็ดนี่ละมื้อนี้ที่แรกว่าสิใส่บักพร้าว ว่าสิใส่บักพร้าวแค่นี้แค่สองหน่วย แต่ว่า พี่น้องมาหลาย พี่น้องมาหลายจ้ะก็เลยสิเพิ่มบักพร้าวอีก นี่จ้ะเพิ่มบักพร้าวอีกสองหน่วย อันนี้เป็นมันนก มันนกที่เฮาตัดไว้จ้ะหนึ่งแล้วก็เอามาตัดเนาะจ้ะพี่น้องกะทิสองกล่องน้ำตาล นี่จ้ะน้ำตาลทรายมื้อนี้ใส่น้ำตาลทรายขาวเด้อจ้ะ แล้วก็นี่ เฮาเหลือน้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวอยู่น้อยนึงเฮาก็เลยสิใส่นำกันให้มันหมดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เฮาใส่กะทิกล่องเด้อจ้ะกะทิกล่องเฮาใส่สองกล่องเป็นห้าร้อยสสองกล่องก็เป็นห้าร้อยมิลลิลิตรแม่นบ่จ้ะกะทิ บาดนี้เราก็เติมน้ำอีก พอจ้ะน้ำอีกประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลบักพร้าวเด้อค่ะประมาณหนึ่งถ้วยตวง นี่จ้ะ บาดนี้ก็น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไปอีก ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ขอดใบเตยไว้จั่งซี้ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยเดี๋ยวเราสิไปตั้งไฟจักคราวเนาะค่ะพี่น้องพออุ่นๆเด้อค่ะอย่าตั้งโดนเดี๋ยวกะทิเราแตกมัน ก็ใส่เกลือลงไปน้อยนึงเด้อค่ะประมาณครึ่งช้อนชา เพื่อสิได้ตัดรสเนาะจ้ะเนาะมันก็สิมีอันเค็มแปร่มๆเนาะ ออกนัวๆแหน่บ่แม่นหวานจ๋อยอย่างเดียว รอให้น้ำตาลละลายก่อนหน่อยหนึ่ง ความหวานนี่กะเอาเด้อค่ะ ตามพี่น้องมักเนาะ แต่ละคนมักหวานเปรี้ยวเค็มมันบ่คือกันเนาะ ก็กะเอาจ้ะ เป็นวิธีคร่าวๆเนาะจ้ะ อันนี้แค่มาแชร์วิธีการเฮ็ดคร่าวๆแบบ แบบไทเรือนเราเฮ็ดกินเนาะ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังล่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มื้อนี้อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายอย่างจ้ะ เฮ็ดเตียงแหน่ ซ่อมนั่นซ่อมนี่แหน่ เสียงไก่แหน่จ้ะ บัดนี้เราก็ใส่มันลงไปเลยเด้อจ้า ไทแขกหลายมื้อนี้ก็เลยต้องเฮ็ดแนวกินให้ไทแขกแหน่เด้อจ้ะ เบิ่งจ้า แล้วเราก็ต้มไปจักคราวหนึ่ง เอาไฟอ่อนอ่อนเด้อจ้ะ บ่ให้กะทิแตกมันเนาะ อืม สีนวลอุบฮุบจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวเนาะ มันก็น้ำกะทิเราก็สิขาว แล้วก็ใส่บักพร้าวลงไปเลยจ้า บักพร้าวสี่หน่วยเด้อพี่น้องเด้อ คักขนาด แต่หวานบักพร้าวนี่ก็พอแรงแล้วบ่ต้องหวานน้ำตาลดอก บ่หวานพ่อใหญ่ข้อยแตกพอดีละมื้อนี้ โว้ จั่งซี้ค่ะพี่น้อง จั่งซี้แหละ <laughs> นี่จ้า นี่จ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จักแม่นบวชบักพร้าวหรือบวชมันล่ะจ้ะ เรือนข้อยมีบักพร้าวหลายก็เลยต้องใส่หลายหลายแบบนี้ล่ะ จักแม่นบวชอิหยัง จักแม่นบวชบักพร้าวหรือบวชมันแม่ บักพร้าวเต็มหม้ออึ้งลึงเลย